อะไรเนี่ย
สมองหมู เขาบอกว่ามันมีประโยชน์สามารถบำรุงพลังสมองได้ มึงก็ต้องกินเลยนะอย่างเงี้ย
หมายสมองเลย
ทันปะวะ
ไม่น่าทัน
ไอ้นัดทันปะวะ
โอ้
หนึ่งจานของเขาก็ไม่น้อยนะทุกคนนะนี่อันนี้คือ1จานของเขาฮะราคา100 บาทใน1จานเขาจะใส่อย่างนี้มาทั้งหมด4ส่วนก็คือสำหรับหมู1ตัวเลย
ครับ
มันไม่ได้เป็นเละๆนะครับทุกคนครับมันจับตัวกันเป็นก้อนอยู่
อันนี้ไม่เละ เอ้ย
รีบไปไหนกันเนี่ย
ฮะ
รีบไปไหนกันเนี่ย
มึงคิดว่าทันไหมตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยพอมึงมาถ่วงเวลาอย่างเงี้ยมึงคิดว่าทันไหม
ไม่น่าทันแล้วแหละ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับผมวันนี้เนี่ยที่บอกว่าทันไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปร้านหนึ่งซึ่งปิดตอนบ่าย 2พี่ว่าทันไหม
ทันพี่
ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง 15เนี่ยทันทุกคลิปอ่ะ
ใช่
ตั้งแต่ประจักษ์เป็ดย่างแล้ว
<laughs> ทันเขาเก็บร้านอ่ะ
ไปยืนเหงาๆเป็ดเขาก็ไม่ให้กินด้วย
ใช่
คือตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินร้านเกาเหลาสมองหมูครับทุกคนครับสาเหตุที่ผมอยากไปกินร้านเกาเหลาสมองหมูเนี่ยเพราะว่าอันดับแรกเลยคือในเพจเนี่ยมีคน inbox มา
ใช่
บอกว่าเฮ้ยอยากให้พี่โอ๊ตลองไปกินถ้าพี่โอ๊ตลองไปกินเนี่ยเดี๋ยวหนูจะให้แฟนดูช่องพี่โอ๊ตนะ
โอ้โห
เพื่อนหนึ่ง subscribe เนี่ย
อ๋อ
ช่องกูเก็บเกี่ยวทีละ subscribe หนึ่งฮะ
อันนี้หนึ่งซับ
หนึ่ง sub ไอ้เหี้ยมึงคิดดีๆมึงได้วันละ sub
อ่า
30 วันมึงได้30 sub
ปีหนึ่ง 365
ปีหนึ่ง 365 sub
อ่า
10 ปี 3,000 กว่า sub
ถ้าพี่อยู่สักล้านปีน่าจะชนะพี่อยู่
เราค่อยๆเก็บเกี่ยวไปฮะทีละ sub 2 sub เพื่อที่เขาจะได้เอาไปให้แฟนเขาดูเดี๋ยววันนี้ผมจะไปทดลองกินเกาเหลาสมองหมูตามที่ลายแทงที่เขาให้ไว้เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบไปกันดีกว่าฮะเพราะปิดบ่าย 2ครับผม
ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วเนี่ย
ไปฮะ พูดอยู่เนี่ย เฮ้ยเกตเตอร์
ว่าไงพี่
มึงลองโทรหาที่ร้านก่อนดิไอ้เหี้ยทันป่าวะ อันนี้เที่ยงครึ่งแล้วเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเราแวงซะแล้ว
ร้านปิดบ่าย 2ฮะ search มาคร่าวๆเพราะว่าร้านขายดีจะต้องปิดไวนอนไวนะครับผม
อ่า อ่า อ่า
มา
ไปโทรยัง
หนึ่งรอเขาก่อน สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว EaterOat จะเข้าไปทำการถ่ายรายการนะครับผม
มึงใช้เสียงเงี้ยเหรอ
ใช่อย่างนี้เลย
แล้วเขาว่าไง
เขาวางมาแล้วพี่
มึงโทรจริงไหมเนี่ย
ตูดไม่ใช่ เดี๋ยวค่อยโทร
อะไรอ่ะ
มึงจะไปเล่นวอลเล่เหรอ
วันเล่ชายหาด
มึงแต่งตัวในหน้าดีดน่องมากเลยมึงรู้ตัวไหมเนี่ยเอาละฮะทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงที่ร้านสมองหมูที่เราบอกไว้แล้วตรงนี้อยู่แถวๆนี้เลยฮะถนนแพร่งภูธรถูกไหม
อ่า
นะครับผมมันมีของดีอยู่ครับทุกคนครับเป็นร้านเกาเหลาสมองหมูนะครับผมชื่อร้านว่านี่เลยนะครับผมลูกชิ้นมันสมองหมูไทยทำเป็นร้านเก่าแก่นะกว่า60 กว่าปีถูกไหมฮะคุณน้าครับคุยกับใคร
ไปแล้ว
ถูกไหมฮะคุณน้า ซึ่งตอนแรกอะไอ้นัทบอกเราผิดนะมันบอกว่า40 กว่าปีนะ
เดี๋ยวผมยังไม่ได้บอกเลย
ไม่ได้บอกเหรอ
ไม่ได้บอก
เอาไม่ได้พูดเลยเนี่ย
ไม่ได้พูดเลยเนี่ย
นี่ครับประวัติร้านเขาบอกเลยว่าเป็นร้านลูกชิ้นมันสมองหมูสูตรคนไทยทำ
อ่า
เปิดให้บริการมาตั้งแต่พ.ศ. 2500 ถ้วน
อ่า อ่า
เท่ากับตอนนี้กี่ปีครับคุณ
65
65 ปีแล้ว
ใช่
65 ปีแล้วฮะได้ชื่อร้านมาจากที่เจ้าของร้านเป็นคนไทยและภูมิใจที่สืบทอดกิจการมาจนถึงปัจจุบันแล้วผมอาหารจานเด็ดคือเกาเหลาสมองหมูที่ประกอบไปด้วยลูกชิ้นหลากหลายชนิดที่ทำเองนะครับผมแล้วก็มันสมองหมูที่เตรียมมาเป็นอย่างดีนะครับผมจนมีลูกค้าแวะเวียนมารับประทานอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นไปตามที่ช่องเราคาดการณ์ไว้เลยฮะ
อ่า ยังไงพี่
ว่าเรามาถึงปุ๊บเป็นไงฮะ
ปิดแล้วฮะ
เหลือแต่ตู้เปล่าๆ
ใช่
นี่
อ่า
เกลี้ยงกึ๊บเลย
ใช่
แล้วผมเรามาถึงตอนนี้ประมาณกี่โมงอ่ะคุณเรามาถึงประมาณบ่ายโมงครับทุกคนครับแต่ว่าร้านของขายหมดแล้ว
ใช่
คุณถ้าคุณมาตามเวลาว่าเฮ้ยปิดบ่ายสองเอ้ยผมมาบ่ายโมงครึ่งทันไม่ได้แดกฮะ ยังไงก็ไม่ได้แดกแน่นอนดีนะเราให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกคุณป้าไปแล้ว
<laughs>
ช่วยเก็บให้หน่อยครับให้หนูหน่อย2 จานเดี๋ยวหนูตั้งใจมาถ่ายเลยอยากกินมาก
อ่า
จริงๆผมเคยมีไปถ่ายไว้แล้วนะแต่ว่าไม่ได้เอามาลงเป็นถ่ายจะต่อกินสมองหมูที่ร้านไหตี้เหลา
นี่ดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวดูข้างในก่อน
หน้าตาดูหน้าตามันฮะ
นี่ฮะนี่ฮะ เขาบอกว่าแนะนำทางร้านแนะนำให้กินอย่างนี้ ก็ลองชิมแล้วนะฮะ
จิ้มกับอะไรพี่
น้ำจิ้มแห้งครับเป็น หม่าล่าครับ
พริก
เป็นพริกหม่าล่ากับถั่ว
มีพริกหม่าล่ามีถั่ว
ครับผมแล้วให้คลุกอย่างนี้เลยแล้วให้ทานอย่างนี้เลยฮะ
ครับ
เป่าก่อน
<laughs> ทางร้านลืมแนะนำว่าต้องเป่าก่อน
ต้องเป่าก่อนผมก็บอกเขากินได้เลยผมก็กินนะ
<laughs>
รสชาติจะคล้ายๆ ใสกันหลังของกระดูกโครงกระดูกอ่ะเคยดูดครับ
มัน
มันๆฮะมันเลยอร่อยเลยนี่อร่อยนะ
ครีมครีมไหมมันครีมครีม
ครับใช่มันเค็มๆเข้าไปไม่มีกลิ่นอะไรเลยฮะแต่ว่ามีความมันมีกลิ่นของหม่าล่าที่เราต้มไว้เฮ้ยอร่อยอร่อย
ซึ่งถือว่าเป็นของดีนะคุณ
ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าไอตัวสมองหมูหรือเกาเหลาสมองหมูของเด็ดของดีประจำย่านนี้ประจำร้านนี้นะผมหน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วรสชาติมันจะสะอิดสะเอียนหรือมันจะอร่อยสักแค่ไหนนะผมตามเข้าไปดูฮะทุกคนนะไปฮะ
อ่า
อะไรเนี่ย
สมองหมู
โอ้โห
เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยฮะทุกคนฮะนี่ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้หาเรียกว่าเป็นสรรพคุณของสมองหมูมาด้วย
ครับได้
นัดส่งมายัง
ส่งไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเขาบอกว่ามันมีประโยชน์สามารถบำรุงพลังสมองได้มึงก็ต้องกินเลยนะอย่างเงี้ย
หลายสมองเลย
ถ้าสรรพคุณมาแบบนี้นี่มึงก็ต้องเอาเลยนะเนี่ย
โอ้
อ่า
มีสรรพคุณคือบำรุงพลังสมอง
ครับ
นะผมที่เสื่อมโทรมในผู้สูงอายุได้ก็คือแบบสมองเสื่อมในผู้สูงอายุอัลไซเมอร์
สามารถ บำรุงได้
ต่างๆสามารถบำรุงได้
อ่า
นะครับผมแล้วก็สำหรับเด็กเนี่ยสามารถเพิ่มพูนสติปัญญาทันมะวะ
<laughs> ไม่น่าทัน
ไอ้นัดทันปะวะ
โอ้
แต่ว่าคนที่แบบมีโรคความดันโลหิตสูง
ครับ
มีโรคคอเลสเตอรอลสูงไม่ควรรับประทานเป็นเด็ดขาดเห็นพี่ต่อกินมามันจะเป็นแบบครีมครีมข้างใน
อ๋อเหรอ
น่าจะเป็นส่วนประกอบของพวกไขมัน
อืมคอเลสเตอรอล
นี่เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคอเลสเตอรอล
ครับ
คนที่เป็น อะไรนะความดันโลหิตสูงไม่ควรกินเนาะหนึ่งจานของเขาก็ไม่น้อยนะทุกคนนะนี่อันนี้คือ1จานของเขาฮะราคา100
ใช่
บาทเป็นราคาที่ดีนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยหลากหลายเลยก็คือมีเครื่องใน
อันนี้คือ
ต่างๆนะผมมีเครื่องในต่างๆมีอันนี้เป็นหนังประกอบมานะผมถ้าสมมุติเรามาเร็วกว่านี้มันจะมีเป็นพวกลูกชิ้นทำเองต่างๆเนี่ยลูกชิ้นที่ร้านเขาทำเองอ่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อนี่ลูกชิ้นเหรอ
นี่ไงลูกชิ้นแคะนี่ไง
โอ้
สอดไส้ในเต้าหู้นี่ไงเป็นลูกชิ้นต่างๆครับทุกคนครับแล้วก็ตัวไฮไลท์เลยก็คือนี่ฮะ
โอ้ยเพิ่งเคยเห็นนะ ครับ
สมองหมูที่เขาบอกว่า1ตัวเนี่ยจะมีทั้งหมด4ส่วน
ครับ
ก็คือสมองเนี่ยมันจะผ่าเป็น4ส่วนถูกไหม
อ่า
ใน1จานเขาจะใส่อย่างนี้มาทั้งหมด4ส่วนก็คือสำหรับหมู1ตัวเลย
ครับ
เท่ากับ1จานนี่คือหมู1ตัวนะกับราคา100
อ๋อ
บาท
โหเยอะนะ
ก็ผมว่าราคาเขาดีนะ
ใช่
แล้วก็ของเครื่องเคียงอย่างเงี้ย
อ่า
หนังปลาอย่างเงี้ย20 บาทเองเอาไว้กินคู่กันไงอะไรที่แบบมันน้ำๆแล้วมาเจอกับกรอบๆนี่มันเข้ากันนะ
อืม อ่า
แล้วก็อันนี้ฮะเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของที่ร้านนี้กุนเชียงตับฮะราคา25 บาทไม่เคยกินเหมือนกันนะสำหรับกุนเชียงตับ
ใช่ อ่า
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวลองมาลองตัวสมองหมูกันก่อนไหม
สมอง
มันไม่ได้เป็นเละๆนะครับทุกคนครับมันจับตัวกันเป็นก้อนอยู่
เอออันนี้ไม่เละ
นี่หน้าตามันจะเป็นก้อนๆแล้วเป็นก้อนๆที่แบบรู้สึกเป็นวุ้นๆน่ะ
อ่า
ทุกคนนี่ฮะ จับไว้
อ๋อ
จับกระบี่ไว้ จับกระบี่ไว้ให้มั่น
ป้าบ
ไปอย่างเงี้ย สับ
ไป อืม
มันละลายมันเป็นครีมครีมครับทุกคนครับเนื้อสัมผัสมันเป็นครีมครีมอารมณ์คล้ายๆตับที่แบบมันไม่สุก
อืม ได้
กลิ่นแล้วก็รสชาติใกล้ๆกับตับ
ใกล้ๆเลยอ่ะ
แต่ต้องเป็นตับที่มันไม่สุกนะตับที่แบบลวกมากำลังหวานๆน่ะแล้วก็ตัว
อ่า
texture ข้างในของมันเนี่ยมันจะเป็นครีมครีมเว้ยทุกคนอย่างที่บอกว่ามันน่าจะเป็นส่วนประกอบของพวกไขมัน
ครับ
ถูกไหม
ใช่
มันถึงมีเหตุผลที่คนที่เป็นความดันโลหิตสูง
ถึงห้าม ใช่
คนที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงไขมันสูงไม่ควรกิน
จะรอบ ห้าม อืม
แล้วมันเหมือนละลายไปเลย
ใช่มันค่อยๆละลายนะมันไม่ได้เหมือนตับนะ
กินเข้าไปแล้วมันเป็นครีมๆเอาพี่บังมาลองดิ
texture
<laughs> เฮ้ยแต่ว่ารสชาติดี
<laughs> รสชาติดี
แม่งมีรสชาติข้างในตัว
ครับ
ไม่รู้ว่าคุณน้าเขาเอาไปปรุงเอาไปหมักก่อนหรือเปล่านะแต่ข้างในมันมีความเค็มๆครีมๆหอมๆนี่ลองกินคู่กับอันอื่นนี่ฮะเปิดใจฮะทุกคนครับนี่ส่วนของเครื่องในนะทุกคนนะ
อืม อันนี้อะไร ครับ
แซ่บบอกเลยว่าแซ่บนี่โอ้น้ำซุปเขาดีนะน้ำซุปเขาทำมากลางๆ
work ได้
รสชาติกลางๆใครที่แบบชอบตัวนี้
เติมหน่อย
เติม
อืม
ใส่เข้าไปฮะ
อ่า
แล้วก็ใครที่แบบกินรสจัดกว่านี้ปรุงเอาใส่พริกใส่อะไรก็แล้วแต่
อ่า ปรุงได้
นะครับผมแต่ว่าเป็นรสชาติที่ทำมากลางๆกำลังพอดี
ครับ
นี่สมองหมูฮะ
โบกเข้าไป
บกเข้าไปฮะนี่กินกับข้าวแบบนี้มีตัวหนังปลากรอบด้วย
เออ
แบบนี้เลยนะผมไป ไม่คิดว่ามันจะดีอย่างเงี้ย
ก็นั่นน่ะดิ
ไอ้เหี้ยเห็นจากภาพเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะแบบมีกลิ่นคาว
ดิ อืม
สะอิดสะเอียนอย่างเงี้ยแต่ว่ารสชาติแม่งสวนทางกันเลยรสชาติมันดีมากสัมผัสมันครีมๆเลยคุณ
อืม
ถือว่าเป็นของดีนะเป็นอารมณ์แบบเกาเหลาเลือดหมูอะ
work
แต่มันเขาไม่ได้ใช้เลือดหมูเขาใช้เป็นสมองหมู
ใช่ อืม
เครื่องในต่างๆเนี่ย ส่วนตัวผมว่าผมไม่ปรุงอะอร่อยเลย
อร่อยเลยตอนแรกผมนึกว่ามันจะคาวกว่านี้เนี่ย
อร่อยแล้วเฟี้ยวแล้วอันนี้ใครแบบทำเป็นตัวจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยเครื่องปรุงก็มีครบนะคุณนี่เครื่องปรุงต่างๆทำไอตัวจิ้มแจ่วเอาไว้จิ้มเอาไว้ราดอย่างเงี้ยก็เฟี้ยวไปอีกแบบถูกป่ะนะผมเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้ตัวนี้คือกุนเชียงตับ
อืม อ่า ตัดรสหน่อย อ่า กุนเชียงตับ
จานละแค่20 บาทไม่เคยกินเหมือนกันกุนเชียงตับเนี่ย
อ่าอันนี้จิ้มอะไรอ่ะ
ของเขาจะเป็นสูตรกินกับซีอิ๊วดำฮะทุกคนครับนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ จิ้มเข้าไปแบบนี้ หวานหอมไม่เคยกินกุนเชียงกับซีอิ๊วดำเหมือนกันนะ
อืม
นี่มันหวานหอมฮะทุกคนฮะแล้วมันก็เข้ากันไปอีกแบบนึงนะ
ใช่
ทุกคนนะ อร่อย นะไม่บอกเป็นกุนเชียงตับก็ไม่รู้ ก็กินอร่อยดีหอมหอมหวานหวาน
อืมกินแบบพวกนะ
รสชาติกำลังพอดีเลย
อืม
สั่งมากับข้าวเงี้ยคุณ
โอ้ work
นี่ เป็นคู่กับหนังปลากรอบแบบเนี้ย โคตรดี และอีกอย่างหนึ่งของเขาฮะตัวนี้อันนี้ก็คือลูกชิ้นเผือกเป็นลูกชิ้นกรอบที่เขาทำมาจากเผือกครับทุกคนครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้
ครับ ต้องมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะ
เดี๋ยวโอ้ยมึงก็เพิ่งบอกกูวะ
<laughs> อือหือไปแล้วอ่ะ
จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยแบบนี้ นี่ แบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นแฟนน้องเขานะ มึงต้องตามมากินนะ
ต้องมากิน
ไอ้เหี้ยอร่อยนะมึง มันไม่ใช่สะอิดสะเอียนอย่างที่เราเห็นนะ
ใช่
มันอร่อยนะเนี่ยแป๊บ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 หมดถ้วยแล้ว
กินได้เรื่อยๆนะ
ตอนนี้เสียดายอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
ไอ้เหี้ยมาสายเลย
<laughs> โอ้โหมากี่โมงนะ
ไม่งั้นอีกถ้วยสองถ้วยก็ได้ถูกไหม
ใช่
อันนี้หมดแล้วนะ
อ่า
คุณน้าเขาไม่มีโควต้าให้เราแล้วนะคุณป้าเขาไม่มีโควต้าแล้วนะ
สุดท้ายแล้ว
หมดแล้ว มึงถ่ายมันมึงดิ
อ่ะโอ้โห
นี่ฮะไปฮะแจกจ่าย ของนัดไม่เคยกินเนี่ยแล้วผมจัดให้เลยก้อนใหญ่ๆแบบนี้ช้อนมาช้อนมา
อื้อหือ
ปั๊บ
กินไปแล้วมันรู้สึกเหมือนไอ้พวกที่มันอยู่ในแกงจืดอะพี่เต้าหู้อะนุ่มๆอะ
ใช่ไหมเต้าหู้
อร่อย
อืม
ไข่
ใช่ใช่เต้าหู้ไข่
อร่อย
มึงไปเปรียบกับเต้าหู้ไข่ซะแล้ว
<laughs> ไม่ถ้าเราไม่รู้ผมนึกว่าเป็นเต้าหู้จริงๆนะ
จริงเหรอ
ใช่ถ้าแบบหลับตากินนะผมนึกว่าเต้าหู้
ผมถึงบอกนะฮะว่าคุณควรกินเพื่อเพิ่มมันสมองคุณ
ใช่
พรุ่งนี้เหมาเลยแล้วกัน
เมาเลย
คุณป้าไม่ต้องขายแล้วเหมา
ยังนึกว่าเป็นเต้าหู้อยู่เลย
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่รสชาติดีนะ
รสชาติดีอ่ะ
โอ้นี่ฮะวางขึ้นไปข้างบน
อ่ะ
ยัดเข้าปากเลย
จริงไปะเนี่ย ปลาทอดอร่อย
อร่อยนะกินคู่กันแม่งอันหนึ่งครีมครีม
เป็นไง
อันนี้
อีกอันหนึ่ง
ปลาทอดอร่อย
กรอบๆ
กรอบ
อ่า
น้ำผสมผสานกัน
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นส่วนผสมที่แม่ง combination ที่แม่งลงตัวมาก
ใช่
โคตรดี
คุณรู้สึกว่าคุณฉลาดขึ้นยัง
นิดนึงแล้วเนี่ยตอนนี้
นิดหนึ่ง
2 บวก 2เป็น
สี่
เฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย
ไม่ก่อนหน้านี้ผมก็ได้
<laughs> เหรอ
ไม่น่าเกี่ยว
ไม่เป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่คนอาจจะแบบไม่กล้ากิน
อ่า อ่า
ใช่
ถูกป่ะเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันกินได้จริงเหรอสมองหมู
เออ
แต่จริงๆคนเขากินกันนะครับผมราคาก็ไม่แพงจานละ100 บาทสำหรับสมองหมูทั้งตัว
อืม
1ตัวแล้ว1ถ้วยเนี่ยมาแบบเต็มๆไม่งกเครื่องเลย
เบิ่มเบิ่ม
นี่1ถ้วยคุณกินได้ 2-3 คนน่ะแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆก็ไม่แพงราคา20 บาทเนี้ยปลากรอบเนี้ย20
สั่งได้
บาท
เพลิน
อย่างอื่นก็ประมาณ25 บาท20 บาท
ๆครับ
นะครับผมตามมากินได้เลยที่ร้านเกาเหลาสมองหมูไทยทำนะครับผมอยู่ตรงถนนแพร่งภูธร
อ่า
เนี่ยเดินเข้ามาตรงคลองหลอดไอ้ตรงกระทรวงอะไรนะพี่บางตรงนี้
กระทรวงกลาโหม
ตรงหลังกระทรวงกลาโหม
ครับ
นะครับผมมึงพูดจาสีสัวมึงติดคุกได้เลยนะไอ้นัท
โอ้โห ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
<laughs> วิ่งมารวบเลย
ร้านเปิด ร้านเปิดคุณน้ายังอีกร้านเปิด
<laughs> 7 โมง
7 โมง7 โมง7 โมงเช้าโอ้เปิดตั้งแต่7
ครับ
โมงเช้า
ครับ
แล้วก็ปิดตอนบ่าย 2ส่วนใหญ่นี่บ่ายโมงก็หมดแล้วนะคุณน้าเนาะ บ่ายโมงก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่จะตามมากินเนี่ยก็คือสอบถามมาก่อนได้เลยนะผมหยุดทุกวันอาทิตย์เนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมให้แฟนผมลองอีกคนนึงเนี่ยแล้วแก้ข่าวกันนิดนึงนะ
ทำไมอ่ะ
คือในคลิปเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นแฟนพี่บังซะแล้ว
เอาอีกแล้ว
เคเมียกูแล้ว
เอาอีกแล้วเนี่ย
ความเป็นพี่น้องเราหักกันตรงนี้แหละพี่ Ten Fight Ten มาแหละคุณ Ten Fight Ten กับผมมาละ
โอ้โหจะบวกกับพี่บังซะแล้ว
หน่วยการคะแนนใกล้เคียงกันด้วย
เฮฟวีเวท
นี่เดี๋ยวผมให้แฟนผมลองชิมดูสำหรับตัวเกาเหลาสมองหมู เนี่ยไม่พูดว่าทำเพลงกูยังพูดไม่จบมันก็กินมาแล้ว แล้วแม่กูก็บอกว่าเออทำไมไม่เอาแฟนมาออกนี่ฮะเห็นไหมแล้วคำพูดกูจะรู้เลยมันพูดอะไร
จากคน อ่ะ
กินได้แค่นั้นจบ
เอาก็มันกินได้ไง
นี่อร่อยไหม
อร่อย
แล้วมีอะไรอีกนอกจากอร่อย
ไม่มีหมดแล้ว
หมดแล้วครับทุกคนครับ คอมเมนต์มีแค่นี้ก็คือกินเข้าไปกินได้อร่อย จบ
จบแล้ว
นี่เลยฮะแฟนผมครับผมจะเอามาทำเป็นยูทูบเบอร์ยังไงในทีนี้
โอ้โหยากเลย